ไม่เพราะของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
เฮ้ เดี๋ยวไป เอาเอา เขาไปแล้วครับหันกลับมานี่ครับ
มึงสังเกตไหมว่า มึงว่าเขามาแย่งซีนเราไหม
มาอ่าถ้าถ้าจะพูดตามตรงก็ใช่แต่ถ้าจะมันมีกล้องเยอะไง
อ่า
พี่ปายมาสร้างความสนุกร่วมกันกับเรา
สนุกร่วมกันครับขอบคุณพี่ปายนะฮะไม่ไม่พี่สังเกตรายงานแล้วนะพี่ปายเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
สังเกตว่า
อย่าเพิ่ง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 นานๆทีมีสาวๆยืนรอก่อนแป๊บนึง
ทุกครั้ง
อะไรอะไรพี่ปายอะไร
เดี๋ยวคนกทมก็หึงเอาหรอก
ใครใคร
คนที่กทมแล้วก็หึงเอาหรอก
อ๋อชื่อปราง
ฟ้าใส พี่สังเกตมาหลายครั้งนะเวลาร้องเนี่ยพี่ปายจะออกมาเซอร์ไพรส์ทุกทุกหลอดเลย
ครับ
พี่ปายร้องปุ๊บ ไม่รู้ว่าพี่ปายออกตอนไหน
อืม
จริงๆนะ
เออใช่
เราคนชอบเซอร์ไพรส์
ชอบเซอร์ไพรส์มาก
แต่พี่นุ๊กเป็นคนที่ขี้เก๊ก
ทำไมอ่ะ
มึงคิดไหมเขาออกมาไหมล่ะ
อ่า
ขี้เก๊กขี้เก๊ก
เขาน่ารักอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เหมือนหล่อ
ใจเย็นพี่ใจเย็นเฮ้ยทุกคนพี่เต้ก็พูดเล่นนะครับใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวทัวร์ลงทัวร์ลง เฮ้ยเดี๋ยวเรามีสาวๆมาเต้นเราต้องถามชื่อเขาก่อน
เอาถามชื่อถามชื่อดิ
ครับอันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ตุ๊ตู่ค่ะ
เอาเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวสิเอามาทางนี้ก่อน
ถามทีละคนใช่ไหม
เออ
เอาโอเคเอา
อ่ะอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอย
ชื่อของจองกับพี่เลย
เดี๋ยวผมจะส่งไปให้
อ้าวเหรอ
เอ้ย
เดี๋ยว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 
อ่ะ
มึงดูกูนะ
โอเค
กูดูใจออกกูรู้
คืออะไร
เอามาสิ
อ๋อจะหอมแก้ม
เอา
เขาชงมาแล้วพี่อ่ะ
ไหนไหนไหนต้องทุกเวทีอยู่แล้วแหละ
ดีมากดีมาก
เองสองคนว่าอะไรวะเมื่อกี้อะ
ก็ว่าพี่หล่อมาก
อะ
พี่หล่อ
พี่ปายขี้เก๊กก็บอก
พี่ปายขี้เก๊กมากเลยพี่ปาย
ไม่ขี้เก๊กเขาออกมาเมื่อกี้
ไม่แต่เมื่อกี้เขาขี้เก๊กไง
กูได้ยินชื่อนุกเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เลยมาแล้วสามนาทีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ปัญหา อันนี้มันคู่คุณ
ตัดสคริปต์นุกปายไงที่หลังไง
อันนี้คือคู่ใครเล่นเกินคือเขาตัดทิ้งอย่างเดียว เอาทุกคนนะครับตั้งใจฟังให้ดี้
เฮ ย คุณก็ลงไปเถอะ
พอแล้ว เออ
เดี๋ยวนี้
ว่ามึงว่าพี่กี้เก๊กได้ไงวะ
เอ้ยพี่ขุนช้างก็
พี่คุณช้างพี่คุณช้างก็
เออ พอพอแล้ว เดี๋ยวเราถามชื่อแดนเซอร์เฉยเฉย ครับสวัสดีครับไปไปพี่ไปรีบๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวหกนาทีแล้วนะไป อ่าเราถามเฉยๆไม่ต้องเล่นมุกเดี๋ยวเปลืองเวลาอันนี้ชื่อ
อีกเจ็ดเพลงก่อน
อีกสี่เพลง
โอเคสี่เพลงนะพี่นะอีกสี่เพลง
เออสี่หรือห้านี่แหละเดี๋ยวไปดูกันไปไปไป
เพลงเร็วเพลงช้าเพลงเร็วเพลงช้าเพลงเร็วเพลงช้า
เพลงช้าหมดเลย
พี่เดี๋ยวพี่นะพี่นั่งคุยกับ
โอ้ยจะมาคุยทำไม อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอย
ไอ้เหี้ยไม่ส่งมาเลยเหรอทีเนี้ย
ไม่ไม่ต้องรีบแล้ว
กูรอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เกินเวลาจริงเหรอครับเกินใช่ใช่ไหม
เกินจริงเกินจริง
พ่อเอกพ่อเด่นเกินแล้วใช่ไหม เกินแล้ว ปะเอาถาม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 
อะ อะชื่ออะไรฮะ
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อแป้งโอเค ทางโน้นทางโน้นเลย
อันนี้ชื่ออะไรครับ
แฮ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๊ตู่ค่ะ
ตุ๊ตู่
ตุ๊ตุต่อเตะเตะ
เอ้ยชื่อของกันเลย
เตะไง
อ๋อ พอพอเอ้ย
พี่ขอถามคนสุดท้ายพี่ขอถามคนสุดท้าย น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำค่ะ
อะไรวะฮะ ไม่ไม่ไม่ พี่ป๊อปบอกให้พี่ขึ้นมาถามพี่ก็นึกว่าจะมีมุกมีอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกันจนจบคอนเสิร์ตดีกว่า
เอางี้ดีกว่าไหม ออฟมันจะขึ้นแล้วไปะเราไปนั่งคุยกันชั่วโมงนึงเลยปะข้างล่าง
โอ้ย
กูเตรียมมุกมากูไม่เล่นมุกเลย
เออไปก่อนไปก่อนอ่ะจะเล่นไหมจะเล่นไหม
ไปก่อนนะ
มันก็พอกันอยู่ จะเล่นไหมล่ะจะเล่นไหม
อ่ะเล่นเล่น
อ่ะเรียนเชิญแดนเซอร์ลงไปได้เลยฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับพี่พี่ตุ๊กตุนนะครับ
พี่ พี่พลอยพี่แป้งพี่ตุ๊ตู่พี่น้ำโอเค
พี่ตุนพี่น้ำนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ เลยมาเจ็ดนาทีแล้วครับอ่ะเร็วเร็วเร็ว
อ่ะมึงคุยเรื่องเล่าอะไรบ้าง
มีเรื่องเล่าครับแม่มันมันเหมือนเตรียมกันเหลือเกินเนาะ
อะไรฉีดยาฉีดยาอะไร
มันเหมือนรีบๆเนาะมันมีเรื่องเล่านะฮะ
อ่าอ่า
มันมีคุณหมอกับคนไข้ครับผม คนไข้นี่รู้สึกไม่ดี มันไม่ตื่นเต้นขนาดนั้น <laughs> คนไข้นี่รู้สึกไม่ดีก็เลยไปหาคุณหมอ
อ่า
อ่าคุณหมอก็เลยเป็นอะไรมาครับคนไข้คนไข้ตอบว่าอ๋อรู้สึกไม่สบายเลยค่ะคุณหมอตอบว่าอ๋อคุณหมอก็เลยหยิบประหลอดขึ้นมา
อ่า อ่า อ่า
งั้นต้องวัดประหลอดใต้ลิ้นนะครับ
อ่า
อ่า คนไข้บอกว่าโอ้ไม่ได้ฉันเป็นแผลในลิ้นค่ะคุณหมอ ฉันเป็นแผลในลิ้น
อ่า
คุณหมอบอกว่าอ่ะ งั้นก็เอาเหน็บที่รักแร้เออจะเพื่อจะวัดไข้
อ่า อืม
คนไข้ว่าโอ้ฉันจักรจี้ ทำไม่ได้หรอกค่ะคุณหมออ่าคุณหมอว่าทำยังไงดีนะคนไข้นี่ไม่ยอมเลย
อืม
ก็เลยจะมันมีทางเดียวนะครับคือเอาประหลอดเสียบที่รูทวารก็คือตูดนั่นเอง
อ่า อ่า
คนไข้ก็ว่า อ๋องั้นก็ได้ค่ะแต่ต้องปิดไฟนะคะฉันอายอ่า
ฮะ
<laughs> ฉันอาย
อ่าเอาประหลอดได้เสียบ
อ่าพอปิด เอาปลอดเสียบเสียบตูดคนไข้
รู้ตูดรู้ตูดเลยเหรอ
รู้ตูดเลย
เฮ้ย
พอปิดไฟพุทสักพักยังโอ้ยคุณหมอ
แบบถึงว่าประหลอดใหญ่เกินไป
เฮ้ย นั่นไม่ใช่ตูดหนูนะคะ
อะไร
คุณหมอก็ตอบว่านี่ก็ไม่ใช่ประหลอดเหมือนกันจ้ะ
อ๋อ
ได้ไหม
อ๋อคือคนไข้จะบอกว่าเอาประหลอด เสียบรูตูดเลย
เสียบรูตูดได้เลยเพราะว่าวัดทางอื่นไม่ได้แล้ว
อ่า แต่ว่า อายอาย
ไอ้ก็เลยปิดไฟ
อายเลยปิดไฟทีนี้
อ่ะก็เลย
คนไข้ก็เลยว่าไม่อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ
เอ้ยหมอนี่ไม่ใช่ตูดหนูนะคะ
อ๋อ แล้วคุณหมอว่าไงอันนี้ก็ไม่ใช่ประหลอดเหมือนกัน
ไม่ใช่ประหลอดกัน ประหลอดมันใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
ประหลอดใหญ่ไปเลย
เก็บไว้เล่นงานหน้าไหมล่ะเวลามันเกินมาแล้ว
เออ โอเค
อ่ะส่งต่อให้เต้ตระกูลต่อครับ
ครับ เฮ้ย ออฟเสร็จฟัดครับผม
เอาเอาเหรอ ส่งต่อน้องออฟครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะขึ้นมาใหม่อยู่
ได้
จะขึ้นมาใหม่
โอเค ขอเสียงสาวโสดหน่อย